วันนี้มาทำข้าวเหนียวมะม่วงแบบฉบับง่ายๆ ฉับไวนะคะ นึ่งข้าวเหนียวกันเลยนะคะ ข้าวเหนียวก็แช่ทิ้งไว้ให้อ่อนก่อนแล้วมานึ่งนะคะ นึ่งไปนะคะ ในระหว่างที่นึ่งเรามาทำหน้ากะทิกันนะ ใส่กะทิลงไปค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วทีนี้ก็ใช้ไฟอ่อนๆ กวนจนกะทิของเราข้นนะคะ แล้วก็พักไว้เนาะ แล้วทีนี้มาทำน้ำมูนข้าวเหนียวกัน ใส่กะทิลงไปนะคะ แล้วทีนี้ก็ใส่น้ำตาลค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำอัญชันนะคะ เปลี่ยนเป็นน้ำอื่นได้แล้วแต่เลยนะคะ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไป ใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วก็กวนค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ กวนให้น้ำตาลละลายก็พอ แล้วก็ปิดเตาพักไว้ให้เย็น พอข้าวนึ่งครบเวลาตักใส่เลยนะคะ ไม่ต้องรอให้ข้าวเย็นนะ ตักใส่ในน้ำกะทิที่เราทำไว้เลยนะคะ ปิดไว้ 15 นาทีนะคะ แล้วทีนี้ก็เปิดฝาเลยค่ะ กลับด้านข้าวนะคะ เอาข้างล่างขึ้นข้างบนเนาะ แล้วก็พักไว้อีกสัก 10 นาทีก็ได้นะคะ นี่ โอเค พอได้ที่ละ เดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟเลย เห็นไหม ข้าวจะนุ่มหอมมากนะคะ โปะด้วยมะม่วง ราดด้วยกะทิฉ่ำๆ เลย